สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สู่หูสู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันอินดี้พี่น้อง เสียงกะเบิ่งไปคลิปก่อนกะเสียงกะสิบ่อยากอันนี้ปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่า กำลังน้องอันกำลังเศร้าแต่ไข้เนาะ เศร้าแต่ไข้ไข้ว่างช่วง สองสาม มื้อพี่น้องแล้วก็ยังเจ็บคออยู่พี่น้องเอ้ย เจ็บคอเสียงกะสิ อยากแบบบ่อยากปกติเนาะ ไปพี่น้องตอนนี้เฮาสิเฮ็ดอันนั้นกินอยู่นะเนาะเฮ็ดเมนูหลังจากที่มาหน้ามื้อเช้านี้ก็พาพี่น้องถ่ายคลิปอัน รีวิวเนาะรีวิวข้าวพี่น้องเอ้ยเบิ่งข้าวเนาะข้าวที่มันตายพี่น้องก็ไปเบิ่งได้เนาะคลิป ลงไปก่อนหน้านี้แหละพี่น้อง มาตอนเที่ยงๆเนาะเฮาก็สิเฮ็ดอาหารกินเที่ยงเฮ็ดของกินกินเที่ยงพี่น้อง
ผู้ได้เข้ามาเขาจะไปไหนคำไม่ว่าอีกแล้ว
เฮ็ดแนวกินแนวอยาก
แม่นั่งนี่
สบายดี
ปลูกอยู่บ่
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ
พี่น้อง
ปิ้งไก่ตัวนี้
ว้า ยอดนักกระด้าง่
ตั้งแต อันอาจอยมา
ไม่ได้นะ
แต่ไทยเนาะพี่น้องมาอยู่กะได้จักเดือนนะได้จักเดือนจัก
พอดีเดือนเดือนกว่า
ปี เดือนกว่า
เดือนกว่าได้ไปอีนี่เวลาแป๊บ
คือเฮิงแถวะ
พอได้ว่าไว้อีก
บ่เจ้า แบบ จะหาก็มาอยู่ได้เดือนกว่าข้อยว่าจะ
มาอยู่ได้เป็นปี
เออมาอยู่ได้เฮิงแหละ
แล้วคุณปลาประคำคุณปอกประคำมันใหญ่
ฮะกะเดือนเดือนกว่าเดือนในจังหวัดมื้อนี้วันที่ทางบ่ที่สิบสี่บ่
ความรู้สึกคือเจ้ามาอยู่ประมาณ สองสาม เดือนแหละ
สิบสี่มื้อนี้สิบสี่ก็ได้เดือนหนึ่งกับสิบปัดนะ
ไปแล้ว
หาก็ได้เดือนกว่า
เดือนกว่า ขันหอดวันที่สี่กับสองเดือน
เอากบนี่เหรอมันจังเสียกบนี่
เอาซ้ำด้วยทั้งหน่วยนะ
อันนี้ก็กำลังปิ้งไก่พี่น้อง
ปิ้งไก่ให้น้องอ้นตอนนี้พวกเขากินออมขี้เล็กเพราะออมขี้เล็กมาเมื่อเช้านี่
เอาประกาศถ้าอยู่ในไกลบ้านมีแต่ดอกแล้วเหาะเอามาซะ จะเก็บใช่แล้วเก็บดอกไปให้เรา ว้าย
ตอนนี้ช่องก็ผ่านแล้วแม่นบ่
สองพันนะเด้อพี่น้อง
ช่องผ่านแล้วเนาะพี่น้องช่องอา
ผ่านเนี่ยแต่ว่า มันยังรอยังเขามาจักเพิ่นอีหยัง
เขายังท่าอันนั้นเนาะท่าพิณท่าหยังพี่น้อง
เออถาพินบอกเขายังมาจักคือกันถาพินดอก
แต่ว่ามันก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ
มันสามารถสร้างรายได้ได้ซื่อเนาะ
น้องวนเจ้าหันหาไปเถอะ
แต่ว่าอันนั้น
สร้างรายได้มีรายได้แหละพี่น้องก็
อืม
ฝากพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้แหน่เนาะ
ฝากติดตามไปเด้อพี่น้อง
คลิปอาเนาะฝากติดตามหั้นแหละเดี๋ยวสิขึ้นช่องให้พี่น้องแล้วก็
บ่เลี้ยงเบิ่งเขาอย่าเทือนอยู่ว่าปอก
ฝากเบิ่งเป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง
ถ้าเบียดแล้ว เออก็ว่า
ช่วงนี้ก็สิ กลับมาเฮ็ดคลิปอยู่บ้านดนบ่
จากฟังเบิ่งไปก่อนเลยนะจากสิอยู่ซำใดเบิ่งไป
อ่า
ไปตามสถานการณ์
ก่อน ตามสถานการณ์นะ
ฟังเบิ่งเนาะพี่น้อง
ตอบท่านได้
ก็บ่ยังบ่ทันรู้เนาะว่าสิได้กลับเมือกรุงเทพหรือบ่ก็
บอกว่าท่านใด
ยังรอเบิ่งพี่น้อง
รอเบิ่งไปก่อนอยู่เบิ่งตามสถานการณ์นี่แหละ
ກະຊ່ວງນີ້ກະຄັນມີ F C ຍັງຄອຍສະໜັບສະໜູນຄອຍເບິ່ງກະຊິໄດ້ຢູ່ບ້ານ ດົນ แหน่เนาะ ພໍໄດ້ຢູ່ນຳນ້ອງນິວພີ່ນ້ອງ
อืมพอได้ทายโดนแน่ เนี่ย
ຢູ່ນ້ອງນິວກໍເຂົ້າໂຮງຮຽນ
เขาโรงเรียนมันก็ยากแน่อีขันอีแม่ขันบ่อยู่อีแม่แล้วก็มาหน้าน้องนิวก็อยู่ผู้เดียวเขาโรงเรียนหั่นนะ
ແມ່ນ ແມ່ນ ແລ້ວກໍມີຄວາຍມີງົວຕ້ອງພຸ້ນແຫຼະ ຕົກ ແລ້ງໄດ້
ตกแรง เกี่ยวเขาน้ำแล้วพุ่นจัก
ໄດ້ຂາຍຄວາຍຂາຍງົວໄປກະຊິບໍ່ຍາກປານໃດພີ່ນ້ອງ
อืมขันบ่ได้ขายก็ปล่อยมันหั่นนะ ยามนั้นก็มาอีกสมมุติว่าขันบ่ได้ขายขันอีแม่เราบ่ขาย
ຂາຍຫັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງຊົງລາວກໍຄືຊິຂາຍ ຫັ້ນແຫຼະ
อืมขันเราขายก็ดีจะบ่ยากเป็นหานะ น้ำท่วมน้ำมันก็ยาก น้องอ้วนคอยได้เด้อน้องเด้อ
ເອົາສຽງ ລົງແດ່
เอาเสียงลง
น้องคอยได้ลูก
น้องเอ้ย
ມາສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນມາ
ปิดเสียงน้องก็สบายไปดูนี่ดีอย่าปินมาจุฮะ
ປິ່ນມາໂລດນີ້ມັນບໍ່ເຫັນດອກ ປົກເບິດແລ້ວເດ ສະບາຍດີ
สวัสดีสวัสดี
ມື້ນີ້ເຮົາຊິເຮັດຍຳເນາະພີ່ນ້ອງ ຍຳເປັນເມນູອາຫານໄທເນາະ
อาหารไทยได้ยัง
อะแล้วอัน
ຍຳນີ້ ອາຫານ ໄທ
บ่ได้เอาปลาหมึกมากับกุ้งเนาะ จักอันไหวใส่
ยำซ้ำที่นี่นี่แหละ
สบายดีพี่น้อง
ໂອ້ຍ ຄືຈັ່ງເຈົ້າຂຶ້ນໄປເທິງ ຂ້ອຍວ່າຈະໄປເອົາເດ
แม่ลืมลูก
นี่กุ้งอยู่เรื่องเพื่อนกัน
เออมีมีกุ้งกับปลาหมึก
ຊິເອົາໄວ້ ໃສຄັນ ບໍ່ເອົາໄວ້ ຕູ້ເຢັນ ຂ້ອຍວ່າເຈົ້າຂຶ້ນໄປຫາເອົາກຸ້ງກັບປາໝຶກ ແທ້ໆ
บ่ กุ้งกูใบเมื่อคืนนี่เดิมมึงให้กูใบฮะกูใบนะครับ
ກະຫັ້ນ ແຫຼະກະຢູ່ເທິງເຮືອນ ເທິງ
อืมครับ
จังว่ามันบ่เห็นมันบ่โมมือเนาะข่อยก็
ຕູ້ເຢັນ
อืม
เปิดไต่ส่องฟีดมันอยู่
บ่มันมีนักกับเออปอกคอยใส่กับกับไก่
ถามว่าเตรียมหยังเนาะ ข้อยว่ายัง เห็นจะบึบปึ๊บขึ้นเทิงเรือน
เออก็สร้างใบย่ำมือหนา
ປຶ ບປຶບ ຕຽມ
อืมนั่นแหละแม่ลือ
ใบย่ำเฮ็ดกับกูบัดน่ะไอ้ปอกเราอยู่
ອືມ
หั่นกุ้งก็บ่ได้กุ้งขาวดอกไปซื้อมื้อนั้นเพราะไปได้กุ้งเปลือกแข็งๆหั่นเด้
โนมีกุ้งอันบ่
เออปลาหมึกก็บ่ได้ปลาหมึก
เปลือกปลาหมึกใหญ่
อันนั้นเปลือกขาวกับ
ໂອ້ ຍ ອັນນີ້ກໍເອົາມາໜ້ອຍໜຶ່ງຊະ
อันใด
ຂ້ອຍລະວ່າມີກຸ້ງກັບປາໝຶກ ອັນນີ້ອື
นี่
พอดีแหละเส้น
เออ
ມີແຕ່
น้ำพอได้เส้น
ก็สิได้น้อยหนึงนี่บ่มันแช่แข็งมันแกะบ่ออก
ขอยว่าให้ทานนะมาบ่ทัน
อย่ามันขาดมุนกระจุย
ດຽວເຮົາຊິເຮັດຍຳກິນພີ່ນ້ອງ ນີ້ແຫຼະ ຕຽມເນາະ
ยำบุญเส้นกับ หมูยอ
ໂອ້
น้องอ้นยับไปสนุกยังอ้นผม
ໝູໄດ້ພີ່ນ້ອງໃນໝໍ້ ນີ້
ใส่กระเทียมอันนี้อันนี้ข้าวต้มหมู
ຂໍອະໄພເດີ້ ພີ່ນ້ອງ ໝໍ້ອຸປະກອນເຮົາກະ
เครื่องเฮาบ่ครบสำนึกอะ
หมู
ໝໍ້ເຮົາກະຊິອັນ ນີ້ແນ່
หมูเฮาก็จังซี่แหละอยู่หน้า
<laughs> ຢູ່ນາ
น้องอ้นมักตอนหันยิบสิเบิดแต่ตอนฮะ
นี่น้องแม่แม่ปิ้งไก่ให้ลูก
แม่พ้นมาอีกเลยเด่น
ບໍ່ພາ ກິນຫຼາຍ ນ້ອງອົ້ນ
ฝนมาอีกแล้ว
เนาะ
อ่ากาใส่กับสิ่งใส่อันเดียวพอเนาะตัวนี้ก็เอาไว้อันนั้น
เอาไปด้วยแทนเดียวพอ
ไว้นั่นพอ
ตัวนี้ก็เครื่องหัวมันหลายโพด
ลายโปรด
มันหลายโพดหัวมันใหญ่
อีดีแหละ หัวใหญ่โอ้ยผมมากมากเลย ใส่ยำ
แบ่งให้ข้อยเด้อจักหน่อยเด้อ บ่ต้องใส่อันนั้นเด้อ
เอออันนี้มะพร้าวใส่พริกคนคนเบิดทุกอย่างมะพร้าวโห้ย
อืม
อืม
พริก
จังสิแบ่งค่ะ
แล้วก็แบ่ง แล้วก็จั่งใส่พริกทีหลัง อยากคือกันพี่น้องแต่กินเผ็ดบ่อยากได้ปานใด เดี๋ยวเราสิยำซอยผักก่อนเนาะ เตรียม
มา
ยำ
เอาเส้นลง
อาหารไทยเด้อพี่น้องมื้อนี้
อันนี้อาหารไทย
กินอาหารไทย
ตอนเจ้าอยู่ไทยเจ้าก็เฮ็ดกินอยู่บ่ยำ บ่เอื้อยจ้อย
เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดอยู่
แต่ว่าเฮาเฮาอยู่คุมื้อเฮาก็บ่อยากนะเฮาอยากแต่ของบ้านเฮา
มือนางมันตัวนี้
ตอนอยู่ไทยอยากแต่ของอยู่บ้านเนาะ
แม่ว่าตอนอยู่บ้านอยากแต่ของไทย
อืม
มันบ่มักดีดอกปากค่ะมันเป็นจังซั่นแหละสม
ตอน ตอน
เอาความ
หน้ามัน
อยู่บ้านอยากของไทย
ซื่อซะ คิดฮอดไทยเห็นอยากอาหารนี่แหละอยากของไทยอืม
เออ สมหน้ามันนี่มันเป็นซั่นแหละบัดอยู่กรุงเทพหันอยากแกงน้อย
บ่ได้อยาก อยากแกงหน่อไม้อยากปลาอยากมกอีหยังบ่ได้อยาก
อยากว่าอืม
อยากแจ่ว
อืมอยากแก้ว่าบัดมาบ้านบัด
เออ
ไปอยากของพวกนั้นบ่ได้แล้วได้บัดนี่มันบ่มีมันแพงมันมีอยู่มันแพงจังซี่นะ
อืม
เวลาไปซื้อก็
นี่นี่ อยากอาหารไทย
นั่นแน่อยู่แหล้ว
เนาะจักเป็นหยังเนาะ
พอ
มันบ่มัก
แบบ
เฮาอยู่
ดีเฮ้ย
เราอยู่
เฮาอยู่คุมื้อได้มันก็บ่อยาก มื้อเสาร์เราไปเอาข้ามมานะ
พอเรามาอยู่อันนี้อยากของไทยเด้อพี่น้อง มาอยู่บ้านเรา
มันสูงมาข้ามกบ
อืมถามเฮา
อยากกิน อยากกินพวกกุ้งปลาหมึกไปจั่งซั้นแหละ กุ้งปลาหมึกอยู่ไทยหั้น
แม่น
หลายพี่น้อง สุด เอ้อสด
ราคามันเออมันสดราคามันก็ไคกว่าบ้านเฮามาบ้านเฮามันก็
สด ราคามันก็พอ พอฟัง
ก็แพงแน่
มาข้างกับพ่อพังแน่อยู่พุ่น
เออเพื่อมันสิเดินทางมาฮอดเด้
นี่นะกินโดด มันสดเด้ของมันเขา
แม่นของบ้านเฮามันก็มันก็แพงลื่นกัน หลายเติบเด้อเฮ้ย น้ำกระเทียมดองก็ลืมโอ้มีแต่แนวลืมสิแซ่บคักอยู่ดอกยำกันนะ
ยุ่มไว้ได้ที่ค่อยมันออกมาอีก เป็นพวงไว้
มาสิตาหายบ่ฮะ
เอ๊ะ แล้วก็ค่อยเป็นพวง ยุ่มไว้
เออเบิ่ง
แซ่บอยู่ดอก
แล้วก็เป็นพวงอยู่
อ้น
อ่ะ โอ้หนึ่งตัวตัวจุ อ่ะ
อืม
กินจะได้มากี่เขียกี่ แรกนั่นจะได้แก้แด้ดี
อืมพี่น้อง
ถามแม่ แม่น่ะนะเชียวบ่แก้แรงแก้
เออน้ำพอดีแข็งมาเด้อ
ซำนี่ก็สุดยอดแล้ว
แน่หนูนะฮะ
อืม
สำหรับเฮา
แม่น บางเทื่อให้ยำยำแต่เส้นกับหมูยอ
แม่นขอแต่มีกุนช่ายกับอันหอมแดงนี่ก็
แม่น แม่น
กัดเส้นนี่ก็
อืม
พอแล้ว
บางเทื่อบ่มีหันหมูสับได้ยำไปเลย
แม่น หมูสับยังบ่มี
อืม เป็นตาแซ่บเนาะ
หอมเลยดิ
อืม หอม
น้ำกระเทียมดองก็ลืม
ใส่จานกินเนาะ
ได้กินวันอาทิตย์เด้ข่อยแตะกี้ อาทิตย์ใดเฮ็ดงานเฮาก็บ่ได้กิน
กินข้าวเพลเลย พอดีเพลพี่น้อง
จะเที่ยงมันบ่ายมันเที่ยงแหละมันทอดบ่ายนะแต่ว่ากินข้าวสวยก็สิบ่อยากข้าวปานใด
พอดีเที่ยง
ซิมก่อน
ชิมกันเด้อ
ชิมดูก่อน
แต่ซีมอยากจืดย้อนเฮาทันได้ใส่พริก
เนาะ
ว่าแล้วว่าสิฮอดบ่ายโมงหนึ่งนี่สิว่าบ่อยากเข้าอยู่
อ่านกินบ่ได้เด้
คนกินข้าวต้องสวยกินข้าว
เฮ้ยไปได้ขยะได้ให้บ่ายโมงได้
จาง
ใส่น้ำตาลน้ำเนาะ เอาหมดคือมาไว้ใส่บัด
อืม
แต่ไงห้ามได้หลายเด้อ
แล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิตักแบ่งน้องอั๋น
เฮ้ยอยากมากเลย ไป
บ่อยากกินโตมันมีพริก
โอ้โห
เดี๋ยวสิใส่พริกทีหลัง
ตักบ่หลายปานใดก็ได้
สุกแล้วห้ามเป็ดก่อน
อืมพอแล้ว
เอามาอัน
เอาอยู่อันหนึ่งอืมพอ เออเอาน้ำมัน ตัวนี้ก็เอาใส่ถาด บ่มีอันนั้นเนาะเศษมันอีก
งานงานบ้านให้เสื้อเกือพัน
ตัวนี้เอาพริกมา
ตีนแดดนะฮะ เนี่ยตีนนะฮะมันสุ่ม
ใส่พริกลงไป จังสิบ่เผ็ดแห้งบัดนี้เฮ็ดจั่งซี้จั่งสิบ่เผ็ดแห้ง เออนี่
เผ็ดอยู่ติ สิว่าบ่เผ็ดแรง
กินตอนมันได้สิเผ็ด
บ่ตอนมันในมันผสมลงไปเลยเห็นบ่
พริกนี่บ่เผ็ดแห้งดอก
พริกใหญ่มันเผ็ดอยู่ เอาไปเนาะไปเนาะ ออกซะตรง
อืมบ่ได้จงให้น้องเออน้องบ่เผ็ดดอกน้องสิกินได้อยู่
อดกินได้อยู่
ได้กินกับข้อยนี่
อืมอดกินได้เผ็ดสำนึกให้มันหัดกินเผ็ดเนี่ย
โอ
อืม้
หลายเติบอยู่เด้อเว้ย
อืมได้ ลงเฟซก่อนตี อ่าหน้าตาหน้าหูให้งาม <laughs> ของงามหูมันก็งามเนาะ
อืมเนาะ
ผัดไทยผัดไทยคนเออ
เอ้าบ่มีน้ำจิ้มเนาะนี่เนาะ เอ้าเฮ็ดน้ำจิ้มก็ดี พริกเราก็เอามาหลายอยู่
มาพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวกินข้าวเนาะ
กินที่ได้ดอกดอกเพาะเออใครจะกินใครบ่ได้กินได้หอยค่ะ
อืม มา
ใส่หมกพริกน้ำจังเถอะเนาะ
นั่นแหละเดี๋ยวบ่ได้เออยำพริกน้ำมันจังแซ่บ
เดี๋ยวซะ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแดดอะกินนะเด้อ
มาเด้อเอิ้นป้าลุงกินยำนำติ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวว่าสิ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อป้าลุงกินยำกับน้องอ้นเด้อ
ถ้าไม่แน่กินกับเขาอันนี้แน่กินนี่ดอกนะ
อืมนี่กินเล็ก
ว่าแต่มันจะสิเป็น
เอาไปเลย
คนกินเด่นก่อน นี่พัก
อืม เอาให้เอา
อืมคือนัวเลย
เอียง
อืมนะ
หนา
นอกจากแต่ว่าจอยบอกปิดถ่าย น้ำปลาลงเลยอะจอยปะ
อืม อืมมาเลย กับผักเขาเลย อืม
เขาเฮ็ดบาง <coughs> ลูกลูกงอนเอาเอาผัวฮะไปกินกลางคืนฮะมีแต่แต่ยำ
เออแต่ย่ำในคู่มือนี่
มันจะง่ายเนาะ เจน
น้องพี่อันจุบข้าว
กินอ่อมขี้เหล็กเหรอ
ทีเล็กมันก็บ่ได้เผ็ดดอกใส่พริกบ่ได้
ของยีเล็กแซ่บแซ่บ
อืมแล้วแต่
พริกแซ่บ ขนาดบ่ได้ใส่แต่ข้าวแล้วนี่เพราะว่าใส่หมูมันแล้วบ่ใส่ข้าว
อืม
เมื่อให้เวียงน้ำอยู่เฮือนบ่ต้องป้าไว้
อ่อมเส้นหนังพี่แซ่บเนาะ
อืม คันใส่นังต้องใส่บักข้าว อือหือ ฮะ
เพชร
เผ็ดจังบ่
เออ
อืมคอนเผ็ด
แซ่บแซ่บ
เอาเอาเอาไก่เนาะลูกเนาะเดี๋ยวแม่เอาไก่มาให้เนาะ งั้นเราก่อนเนาะ
น้ำ น้ำ
อืม
น้ำ
มัน กินก้อยหมูพู้น
กินผักหลายๆมันจะได้ สับความเข้มผักกาดขาว
อย่างเพิ่นกินจืดแห้งของบ่ได้เข้ม
อืม
เข้มบ่เฒ่า
บ่ดีกว่าจำ
ว่ากันกันบ่
มันสิยังพอดี
แกงหน่อไม้จาง
<laughs> ก็เข้มเลยค่ะ
ข่อยยังพอดี
แกงหน่อไม้บ้านจางแล้วก็มากินมังเช้านี่แหละ
นัวเลิกแล้วค่ะ
มันเส้นมันอืดมันก็จาง
อืมบ่มีนะ
มันก็พอดี
อืม
เส้นมันอืด
แกงขี้เหล็กแซ่บอีหลี
แซ่บแกงขี้เหล็ก ก็เฮ็ดเพื่อว่า ว่าไอ้เวียงเขาว่าเราเฮ็ดกินจาง อยากจืด แต่ว่ากินได้คนกินทั่วไปกินได้เบิดทำนั่น บ่ค่อยปลอม
เอาไก่เนาะน้องเอิญแม่เอาไก่ให้เนาะลูกเนาะ เดี๋ยวแม่เอาไก่ค่ะ
เขาว่าสิได้เขาต้มจืดโพดมันบ่อยากขมขี้เหล็ก
อืมประมาณคมน้อยนึงจ้ะอืม
เนาะ ขันสองน้ำพอดี
อืม
นี่ซ้ำน้ำนี่ก็เอาเลย ซ้ำน้ำเอาเพราะว่าอยากอีแม่เราบอกกินเค็ม
เฮ็ดได้ไหมจะงุ่มเห็ดได้จ้อยพ้นกระตุกฝากกระเหาะแล้วก็ไฟกระดับ
เอ้าเมื่อเอาต้มไปจนสามารถก็อ้อม อ้อมมึงเถอะ
เขาจะมาได้มาเขา
อื้อหือ
สิบโมงจะลุกมามา
น้องอ้น ของน้องอ้น
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
หอนได้เนาะหอนได้ลูก อืมกินแกงขี้เหล็กก่อน
ใส่ไผ่อัน ใส่ไผ่มาเขา ใส่อันเม็ดสำหอง
ไม่ได้ใจนะห้าดอกขยะผ้าห้อง
ใส่ไผ่สำหองอ่ะฮะเป่าก็ได้ลูก ที่เผามันห่อน นี่
นอนบ่หลับก็ฮ้อนครับ
อืม เหลือเท่าขี้เล็ก
อืม
ขี้เบิ้งชัดเถอะ
ย่านบะคมบ่คมบ่
แซ่บแบบ อืม
อืมผมพอดี มันจืดบด
พอแล้วยานจะบ่คม
เนาะ <laughs> อีแม่ว่าสิออมเบิดโอ๊ยไปต้มเลยมันจะได้สามก้อนมัน
อ้อมขี้เล็กเพชร
เผ็ดก่อน
อืมแซ่บอยู่เพชร
อืมแต่กินอันนี้ไม่กินอันนี้เลยเผ็ด
อืม
เฉพาะจังคนต้มหอยนี่ก็เค็มเค็มเนาะ
เค็มบ่ฮะ
ไหว
กิน
เค็มนะก่อน
พอดีแล้วค่ะ
อืม คนกินเค็มแต่ถึงปันใดวะ เค็ม
ไปเจอพวกยุงเทพให้กินเข้มเขาว่าเขากินเข้มเขาว่าเขากินจางคนนี้เข้มเข้มพวกโอหาเข้มเข้มนะเลยเนี่ย
เค็มเกิน อืม ตายแล้ว กินบ่คือกันเนาะตายแล้ว เค็มแฮะ
มันจะกินเด้อบ่ได้เบิดเด้อ
ผัดปลาเค็มข้อยยังคิดอยู่ว่าเอ้า เขาสิกินอยู่บ่
เขากินกับข้าวต้ม
เนี่ย
อ่ะ
อืม
กินกับข้าวอันนี้เราเค็มเค็ม
มันก็ไปจางมัน ปลาหมึกเข้มไข่เข้ม ปลานั่นทอดเข้มเข้มครับกินข้าวต้ม
ปลาทูเค็ม
ตูเข้ม
มันก็แซ่บมันก็มันๆบีบมะนาวใส่และก็
อืม
กัดพริกอืมบ้านเฮามันบ่มี อยากเลย
ต้มใหม่ก่อนปลาทูเข้ม
กินแล้วหาเนี่ยเราขอไปกิน แซ่บเค็มปลาทูมันก็กิน
นี่
พี่น้องตอนนี้ก็มาแต่หน้าแล้วเนาะก็เลยมา แวะปิดคลิปพี่น้องอยู่แคมป์เซเนาะ ว่าสิออกไปหน้าไอดอนพี่น้อง ออกไปเขาเจ้า ไปมัดเขาซอยไอดอนเนาะบ่แม่นดอกไปโค่นเขาพี่น้อง ว่าสิออกไปนอก ก็เลยฟ้าวเขามาเนี่ยพี่น้อง ว่าสิออกไปหน้าในหั่นแหละไปอันนี้ซอยแล้วเนาะ ไป
<coughs> ขนข้าวซอยเลาแล้วเลาสิพ่นข้าวเลยบ่ ไปเดี๋ยวน้องอั๋นก็สิได้เดินทางกลับแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็กลับบ้านแต่นาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิดทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมน้องอั๋นจนจบคลิปเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย